สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ EP ที่ 80 นะคะ ราคาเซตละ 350 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ภายใน 1 เซตก็จะมีบางเซตก็จะเป็นกระถาง 5 กระถาง 6 ให้ 1 กระถางนะคะ แล้วก็อีก 3 กระถางจะเป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะ จะเป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ วันนี้ ปูลงคลิปวันที่ 17 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 18 กรกฎาเนาะ ปูแพ็คส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ เรามาดูเซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้หมดนะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นกระถาง 5.5 นะคะ จะเป็นคุ้มซับด่างนะคะ นี่นะคะ ใครยังไม่มีเนาะ เอาเป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ ดูรูปตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ คุ้มซับนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ การจัดเซตก็ราคาก็จะถูกกว่าซื้อเป็นต้นนะคะ เพราะว่าซื้อเป็นต้นก็จะมีค่าจัดส่งเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 1 คุ้มซับด่าง กระถางที่ 2 จะเป็นเทพสายรุ้งด่างนะคะ นี่ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ กระถางที่ 2 เทพสายรุ้ง กระถางที่ 3 จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้า ด่างสวยทุกใบนะคะ นพเก้านะคะ กระถางที่ 2 นี่นะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นสยามพหุรงค์นะคะ สยามพหุรงค์ ดูต้นแม่ได้เลยโตมา ใบเขาจะใหญ่แล้วก็ จะคล้ายผีเสื้อนะคะ ใบเขาก็จะติดด่างมาอย่างนี้ทุกใบนะคะ เนี่ย สยามพหุรงค์นะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เบอร์โทรที่ปูขึ้นให้สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ หรือใคร add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมา สั่งซื้อจับจองกันได้นะคะ เซตที่ 2 กระถางที่ 1 จะเป็นกระถาง น่าจะกระถาง 6 นิ้วนะคะ จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เป็นไม้แยกหน่อเนาะ นี่นะคะธาตุบางแก้ว เอาไปอัพขึ้น 8 ขึ้น 10 ได้เลยนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่ใบใหม่เนาะ มีหลอดใหม่มาละ องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ กระถางที่ 3 จะเป็น เจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวนี่ใบใหม่นะคะ นี่นะคะ เจ้าสัวเนาะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นพันดาวนะคะ พันดาวจะมี 2 ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้ก็ถ้าอยากปลูกเป็นฟอร์มกอก็อัพขึ้น 6 ขึ้น 8 ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไปเซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 3 กระถางที่ 1 จะเป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะ จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้ามี 2 ต้นในกระถางนะคะ สบายนางฟ้านะคะ กระถางที่ กระถางที่สองจะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะนี่ ป้ายแบบแป๊ดเลยนะคะอัปสรสวรรค์นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่สามจะเป็นคุ้มซับด่างนะคะคุ้มซับด่าง ไซส์จะอยู่ในกระถางสี่นะคะคุ้มซับนะคะ นี่นะคะ คุ้มซับด่างกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วไซส์กระถางสี่นะคะ นี่นะคะ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะกระถางที่หนึ่งจะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะจะเป็น กระบี่นายร้อยนะคะนี่ด่างทุกใบนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานกระถางสี่นะคะ พรหมพิมานกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนารีบุรพานะคะ ป้ายแบบนี้ทุกใบใบใหม่ก็ป้ายนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่มาแล้วอันนี้ใบล่าสุดนะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะจะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะนี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อ นี้ใบล่าสุดแต่หลอดใหม่กำลังมานะคะ เอาไปขึ้น8ขึ้น10ได้เลยเนาะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วไซส์ประมาณนี้นะคะ เจ้าปอแก้วกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพันดาวนะคะพันดาวมีสองต้นในกระถางนะคะ เม็ดดาวเริ่มมาแล้วนะคะ กระถางที่สามนะคะพันดาว กระถางที่สี่จะเป็นเทพพนมนะคะตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ ล้นกระถางสี่แล้วนะคะเอาไปอัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยเนาะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะสวยมากนะคะโตเต็มที่นี่ เทพนมนะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หก เซตที่หก จะมีกระถางห้าสองกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ รวยล้นฟ้ากระถางห้า กระถางที่สองจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะนี่หลอดใหม่เนาะนี่นะคะด่างมาอย่างนี้เนาะ อยู่ในกระถางห้าเหมือนกันนะคะสาวนครชัยศรีนะคะ กระถางที่สามจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะหนึ่งตะวันพันดาวกระถางที่สาม กระถางที่4จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ใบนี้วันส่งน่าจะเฉาปูจะดึงออกให้เนาะนี่นะคะ อันนี้ใบใหม่นะคะ ด่างมาแบบนี้เนาะเศรษฐีพันล้านนะคะ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7ก็มีกระถาง5 2กระถางนะคะ กระถางที่1จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์กระถาง5มี2ต้นในกระถางนะคะ กระถาง5นิ้วนะคะบันดาลทรัพย์นะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะนี่ กระถาง5นิ้วนะคะ รวยล้นฟ้าไทย กระถางที่3จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้ว ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะเจ้าปอแก้วเนาะ กระถางที่4จะเป็นไก่สมพงนะคะไก่สมพงไซส์นี้ก็ขึ้น6ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เซตที่7นะคะเซตที่7ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ เซตต่อไปเซตที่8นะคะเซตที่8จะเป็นตับเดือนนะคะตับเดือนนี้ปลูกให้5กระถางนะคะ5กระถางเนาะกระถาง4 3กระถางนะคะ กระถางที่1จะเป็นเดือนกันยายนนะคะ มี3ต้นในกระถางนะคะต้นนี้ที่มีใบเดียวคือเป็นต้นแม่เขานะคะ ยุบแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่นะคะกระถาง 5.5 เนาะเดือนกันยายนนะคะ สำหรับใครที่ชอบ ฟอร์มกอนะคะก็เอาไปลงกระถางใหญ่เลยสำหรับใครที่ชอบทำจำนวนเนาะก็แยกลูกผ่านะคะนี่กระถางที่1เดือนกันยายน กระถางที่2เดือนมกราคมนะคะมกราคม ขึ้น6ขึ้น8ได้แล้วนะคะเดือนมกราคมใครสะสมตับเดือนนะคะกระถางที่3เดือนกุมภาพันธ์นะคะอันนี้ก็ขึ้น6ขึ้น8นะคะ นี่นะคะเดือนกุมภาพันธ์กระถางที่3กระถางที่4ที่5จะเป็นเดือนเมษายนนะคะปูให้2กระถางเนาะนี่นะคะ เอาไปใส่เป็นฟอร์มกอกันนะคะเมษายนนะคะมี2กระถางนะคะรวมแล้วเป็น5เนาะตับเดือนเซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะเซตที่9กระถางที่1จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะนี่ มีหลอดมาแล้วอันนี้แต่ใบล่าสุดเนาะนี่อยู่ในกระถาง5นะคะ นี่นะคะองค์หญิงทอฝันไม้แยกหน่อนะคะกระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้จะเป็นราชาวดีนะคะแต่จะเป็น หน้า เขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้าเขียวนี่นะคะเป็นเปลือกเขียวมาอย่างนี้อันนี้ก็ฮาร์ปเลยนะคะนี่ ราชาวดีนะคะหน้าแปลกดี นี่นะคะกระถางที่2 กระถางที่3จะเป็นสีพนมมาศนะคะเอาไปลุ้นด่างเอาเนาะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เพราะว่าบางต้นงอกขึ้นมาเขาก็ด่างนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะนี่นะคะสีพนมมาศนะคะ ไม้แรเมื่อปี65นะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่ต้นบึ้มๆเลยอยู่ในกระถาง4นะคะเอาไปอัพขึ้น 6ขึ้น8เนาะล้นกระถางแล้วนะคะกัดสีสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะนี่เศรษฐีสุพรรณ กระถางที่4นะคะเซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปจะเป็นเซตพิเศษนะคะเซตพิเศษมี3กระถางเนาะจะมีกระถางใหญ่2กระถางนะคะแล้วก็กระถาง4 1กระถางเนาะ ปูให้ที่500บาทรวมส่งนะคะ มาดูนะคะกระถางที่1 5.5 น่าจะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสมอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะปูโสม นี่นะคะจะเป็นไม้ด่างใบกลมเนาะ ใครยังไม่มีนะคะเก็บได้เก็บนะคะ กระถางที่2จะเป็นนารีบุรพานะคะจะเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกัน แต่ว่ามีหน่อลูกโผล่มาแล้วนะคะนั่น นี่นะคะอยู่ในกระถาง5นะคะ นารีบุรพานะคะกระถางที่2กระถางที่3นะคะนี่สีพนมมาศ หน้าจดทะเบียนนะคะนี่ใครยังไม่มีนะคะ สีพนมมาศนะคะกระถาง4เนาะ นี่นะคะเซตพิเศษนะคะเซตพิเศษ500บาทรวมส่งนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันเนาะรวมเซตพิเศษก็10เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ